พันตับ พันตับ พันเนื้อ จุเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พากินอาหารสิงโตอีกแล้วพี่น้องจ้า ช่วงนี้ส่งเล็งจ้ะ ฉลองเขียงใหม่พี่น้องจ้า ไปได้เขียงใหม่มาจ้า ซอยคาเขียงเลยพี่น้องจ้า มื้อนี้ แจ่วดีขมๆจ้าพี่น้องจ้า พริกมาเป็นสวนพี่น้อง กะหล่ำจ้า สะระแหน่งามๆ นี่จ้า สาวอีสานไปเก็บอันผักติ้วฝรั่งพี่น้องจ้า มากินนำจ้ะ หอมชีพี่น้อง ต้นหอมจ้ะ กระเทียมไว้แก้คาวจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า เชิญจ้า สายขมสายดิบจ้า มาจุกับสาวอีสานจ้ะ เนื้อกิโลหนึ่งจ้า ตับเคิ่งกิโลพี่น้องจ้า แซ่บๆจ้ะ มาจ้า กินโลดจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ผู้บ่กินดิบจ้าพี่น้องจ้า บ่กินก็ชมได้คือเก่าจ้ะ แซ่บๆมาเป็นกำลังใจสาวอีสานนะจ้าเนาะ มาจ้า โอ้ย อยากจ้าพี่น้อง กลืนน้ำลาย มาค่ะ มาค่ะ กินน้ำรองคอก่อนพี่น้อง โอ้ย ใส่แจ่วบีลงไปนำพี่น้อง ใส่บีลงไปในแจ่วพี่น้องจ้า ใส่แล้วล่ะ แต่ย่านบ่ขมพี่น้อง ใส่เข้าไปอีก สาวอีสานมักขมๆจ้ะ บ่ขมก็บ่แซ่บ โอ้ อกฮ้อนท้องวาบเลยพี่น้องจ้า ซิมเบิ่งตัวพี่น้องบาดนี้ ขมพอบ่ โอ้ย แจ่วขุ่นดีขนาดพี่น้องจ้า ยอดผักติ้วฝรั่งพี่น้อง ขมย่างเด้าเลยจ้ะ รสชาติออกส้มๆจ้ะ คือใบหยังเกาะ ใบบักกอกบ้านเฮาพี่น้องจ้ะ แซ่บคือกันจ้ะ โอ้ ออกฮ้อนท้องวาบพี่น้องจ้ะ เข้าฮองท้องกันจ้ะ ตอนใหญ่ๆโลดพี่น้องจ้า สะใจดีจ้ะ มาเด้อ เนี่ยพี่น้อง พันค่ะ เนี่ยพันลูกโดดพี่น้องจ้า เข้าห้องท้องไว้จังไงพี่น้อง สะระแหน่กะโพดโพ มักไผมักมันเนาะพี่น้องจ๋า บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เข้ากันเลยพี่น้อง ส้มๆ หน้าผักอยู่เยอรมันพี่น้องจ้า หาเก็บกินได้จ้าช่วงนี้ ตอนใหญ่ๆ ตับสดๆ พี่น้องจ้า หวานจ้วยๆ พันเลยพี่น้อง พันจุเลยจ้ะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง พันเลยจ้ะ มาสั่นแล้วพี่น้องจ้า แจ่วขุ่นๆ พี่น้อง แซ่บ พี่น้อง ยอดกำลังอ่อนๆจ้ะ พันตับ พันตับ พันเนื้อ จุเลยจ้ะ เหลือสองตอนใหญ่ๆพี่น้อง ตับครึ่งกิโล เนื้อกิโลหนึ่ง หั่นอย่างละครึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ย่านกินบ่หมดจ้ะ ไปหุงข้าวพี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะ กินกับซุปหน่อไม้พี่น้องจ้า แกงใส่เห็ด แกงใส่ปลากะแซ่บจ้ะ ยอดผักติ้วฝรั่ง สองตอนสุดท้ายพี่น้องจ้า สองชิ้นนี่คือสิบ่หมดดอกพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ นะเนี่ย กินหมดนี่ก็โพดโพ สุดยอดพี่น้อง พอแล้วจ้าพี่น้องจ้า หมดบ่แม่นน้อยๆจ้า แซ่บหลาย ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามสาวอีสานพาแซ่บ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า